สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้เป็นกระเป๋าคาดหน้าอกผู้ชายนะคะ เป็นกระเป๋าคาดหน้าอกผู้ชายนะคะ อันนี้คือสีดำค่ะ สีดำนะคะ อันนี้คือสีเทานะคะ มีสองสีให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ดำแล้วก็เทานะคะ รุ่นนี้นะคะ ความยาวจากตัวนี้นะคะ มาตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบสาม นะคะ จากจุดนี้นะคะ มาจุดนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบสาม นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสาม ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นความกว้าง จะอยู่ที่ เจ็ด นะคะ นี้จะอยู่ที่ เจ็ด แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านความสูงนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ด นะคะ ส่วนตัวนี้ ความกว้างจะอยู่ที่ สี่ นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สี่ สายปรับได้นะคะ สายปรับได้ มีสี่ช่องซิปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ด้านในรูดซิปออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีด้านในมีซิปอีกหนึ่งช่องนะคะ ด้านในมีซิปอีกหนึ่งช่อง มีซิปอีกหนึ่งช่องนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งช่อง สินค้ารุ่นนี้ขายใบละสองร้อยนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้คือสีเทานะคะ มีสีเทากับสีดำให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสาม นะคะ ความสูงจะอยู่ที่ เจ็ด นะคะ ส่วนความกว้างจะอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ คุณลูกค้าสนใจสินค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ จะปักหมุดลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างนะคะ หรือคุณลูกค้ามาอุดหนุนหน้าร้านก็ได้นะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ ห้างแกรนด์พลาซ่าชั้นสองค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ สายปรับได้ยาวนะคะ สายปรับได้ยาวนะคะ สายปรับได้ยาว อันนี้คือสีเทานะคะ ด้านหน้า อันนี้คือซิป ด้านข้าง ด้านหลัง รุ่นนี้สีเทาก็สวยนะคะ สีดำก็สวย นี่คือสีดำ สินค้าขายไปที่ใบละสองร้อยบาทนะคะ บวกค่าจัดส่ง ยี่สิบบาทนะคะ คุณลูกค้าสนใจสินค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ